ฟังกันเลยครับต่อแอมนะครับลายลมพัดพร้าวครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ที่รอคอยรอบนี้ส่งคุณว่าที่ร้อยตรีรัตนานะครับอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับส่งให้ลูกสาวนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายคุณพ่อจะกลับมาบ้านวันที่1ที่จะถึงนี้นะครับพฤศจิกายนนะครับอีก 2-3 หมื่นนี่นะครับคุณผู้ชมครับมาชมสเปคกันเลยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นพิณโปร่งไฟฟ้านะครับถอดแจ็คก่อนนะครับนี่นะครับหน้าเต้าจะเป็นไม้มะฮอกกานีหน้ากว้าง9นิ้วนะครับคุณผู้ชมส่วนคอจะเป็นไม้เมเปิลนะครับ fingerboard ตัวนี้จะเป็นไม้สาทรติดโน้ตให้ด้วยนะครับ15 เฟสนะครับหัวหน้าถอดออกได้นะครับบางท่านกลัวว่าจะไปเกะกะนะครับแทงตากันนะครับเด็กน้อยหัดเล่นนะครับคุณผู้ชมถอดได้เลยสบายแล้วก็เก็บไว้นะครับใส่ไปนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ทีนี้ระบบไฟนะครับผมก็จะเป็น แบบมี tuner ในตัวนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ถ่าน9โวลต์ปรับเบสทุ้มกลางแหลมปกตินะครับแล้วก็มีปุ่มเช็คแบตแล้วก็ปุ่มปรับเฟสนะครับกับเฟสนะครับเวลาหอนหรือว่าจะให้เสียงออกหน้าเต้านะครับคุณผู้ชมอันนี้คือไม่ได้ต่อแอมนะครับใส่ถ่าน9โวลต์ตรงนี้ก็จะแถมให้นะครับของแถมมีอะไรบ้างวัดนี้ครับคุณผู้ชมก็จะมีสายสะพาย Fender ตัวนี้นะครับ1เส้นแล้วก็ถ่าน9โวลต์ของ Panasonic นะครับแล้วก็ ที่เก็บ pick หนึ่งอันมีกาวในตัวนะครับ แล้วก็ pick ของ Gibson นะครับ Gibson 4ตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ คุณผู้ชม อันนี้คือสั่งเพิ่มนะครับ เป็นกระเป๋าใส่พิณอย่างดีเลยนะครับ อย่างหนามีกระเป๋าข้างหน้าให้ด้วยนะครับนี่นะครับอย่างหนาเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ สดๆนะครับ คุณผู้ชม เอาให้ฟังเสียงโปร่งธรรมดาก่อนนะครับผม โอเค คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบพระคุณมากครับ โอ้ลืมบอกเพิ่นจ่ายมาเบิดทุกบาททุกสตังค์แล้วนะครับ คุณผู้ชม สวัสดีครับ